นี่คืออุ๋มอิ๋ม คนที่เก่งเกือบทุกด้าน และนี่พลอย เป็นเพื่อนสนิทอุ๋มอิ๋ม ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน สนิทกันมาตั้งแต่เด็ก มีความสามารถที่แตกต่างกันไป พลอยถึงแม้จะเป็นคนที่ไม่เก่งเท่าไหร่ แต่พลอยก็มีความหมั่นเพียรที่จะฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ
นี่อุ๋มอิ๋มดูใบสมัครนี่สิ น่าสนใจมากเลย
งั้นเรามาลองแข่งกันไหมล่ะ
ขณะที่พลอยกำลังเคร่งเครียดมากในการเตรียมแข่ง อุ๋มอิ๋มที่คิดว่าตัวเองนั้นเก่งอยู่แล้ว จึงปล่อยตัวและสนุกสนานไปวันๆ
พลอยทำอะไรอยู่
เขาฝึกเขียนเรียงความอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจเลยอะ
มีนได้ช่วยพลอยเตรียมตัวเข้าแข่งขันในครั้งนี้ ระหว่างนั้นมีนได้ลุกไปเข้าห้องน้ำ
อืม ทำไงดีเนี่ย เอ๊ะ นี่สมุดของมินนี่นา ไหนขอลองดูหน่อยสิ
พลอยได้เกิดความคิดที่ไม่ซื่อตรงต่อตนเอง จึงได้คิดจะเอาบทความของมีนไปเป็นของตัวเอง
นี่พลอยทำอะไรอ่ะพลอยจะทำแบบนี้ไม่ได้พลอยไม่ควรทำอย่างนี้ การซื่อตรงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีนะ ถ้ากรรมการรู้พลอยจะโดนตัดสิทธิ์เอาได้นะ
เขาขอโทษนะ ต่อไปเขาจะพยายามด้วยตัวเอง และจะไม่โกงอีกแล้ว รอด้วย
อุ๋มอิ๋มได้เก็บกระดาษแผ่นนั้น แล้วจึงเกิดความไม่ซื่อตรง นี่แกคิดจะทำอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ของ เฮ้อ ตอนนี้พลอยได้กลับมาขยันและหมั่นเพียรอีกรอบ พลอยได้ตั้งใจอ่านหนังสือและทบทวนหนังสือทุกวัน จนมีความเข้าใจและมั่นใจมากขึ้น พลอยที่ฝึกฝนมาอย่างดี ทำให้การแข่งนั้นราบรื่น และทำให้พลอยไม่มีปัญหาและอุปสรรคในการแข่งขัน ส่วนอุ๋มอิ๋มที่ไม่ได้ฝึกซ้อมมาอย่างดี ปล่อยตัวจนเกินไป ทำให้วันแข่งเจออุปสรรค จำแค่เศษกระดาษที่เก็บมาได้
ง่ายเลยนะเนี่ย ดีนะที่เราฝึกมา ถ้าเราโกงเราคงรู้สึกผิดแย่แน่ๆเลย
โอ๊ยทำไมที่อ่านมามันไม่มีเลยเนี่ย คิดก็ไม่ออก แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงเนี่ย
ในวันประกาศผล พลอยได้รับรางวัลชนะเลิศ และอุ๋มอิ๋มที่ตกรอบในการแข่งขัน เขาทั้งสองได้ยอมรับในศักยภาพของตัวเอง ได้เรียนรู้ว่าชัยชนะที่แท้จริงคือการแข่งขันด้วยความซื่อสัตย์
นักเรียนมีคุณสมบัติ ซื่อตรงไม่คดโกงใคร ประพฤติตนดีตามระเบียบวินัยตั้งใจศึกษาเล่าเรียน อื หน้าที่ศักดิ์สิทธิ์คือศิษย์มีครูเชิดชูเทิดทูนโรงเรียน ช่วยกันรักษาชื่อเสียงไว้ให้ไกล ขยายทั่วทั้งแคว้นแคว้นเราคือนักเรียนที่ดี มีเกียรติและศักดิ์ศรี จะเดินไปพร้อมความหวัง ด้วยความรับผิดชอบในสีรุ้ง ความรู้เราตั้งใจจำ ทุกคำครูสอนเฝ้าเฝ้าฟัง เสริมสร้างคุณธรรมความดีให้ชีวิตมีคุณค่า ความรู้เราตั้งใจจำ ทุกคำครูสอนเฝ้าฟัง เสริมสร้างคุณธรรมความดีให้ชีวิตมีคุณค่า เราจะไม่ยอมแพ้ความฝันเราจะลงมือทำ ขอเพียงมีแต่ใจ ร่วมใจ กันเป็นหนึ่ง เราคือนักเรียนที่ดี มีเกียรติและศักดิ์ศรี จะเดินไปพร้อมความหวัง ด้วยความรับผิดชอบในสีรุ้ง เราจะไม่ยอมแพ้ ความฝันเราจะลงมือทำ ขอเพียงมีแต่ใจ รวมใจ เป็น